ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พวกผมก็จะมาแนะนำหนังกันนะครับ แต่ไม่ใช่หนังธรรมดานะครับ มันเป็นหนัง <laughs> เปิดมาซีนแรกเนี่ย นางเอกของเราก็เข้ามาหาผู้ชายก่อนเลยครับ เธอก็บอกว่าเธออะหลงทาง หาทางกลับบ้านไม่เจอช่วยหน่อย โดยนางเอกของเราเนี่ยก็อยากได้แผนที่เพื่อที่จะใช้กลับบ้าน ไอ้ผู้ชายเนี่ยมันก็ไม่มีแผนที่ครับ มันก็เลยเสนอโทรศัพท์ให้ใช้ ใช้แผนที่ในโทรศัพท์สิ นางเอกของเราก็ไม่ยอมใช้โทรศัพท์ครับ เธอบอกว่ามันผิดกฎหมู่บ้าน หมู่บ้านเธอห้ามใช้เทคโนโลยี โดยก็ต้องเกริ่นไปก่อนนะครับว่าหมู่บ้านที่นางเอกเราอยู่เนี่ย เป็นหมู่บ้านที่มีอยู่จริงๆบนโลกนี้ครับ ชื่อว่าอามิช ซึ่งไอหมู่บ้านนี้เนี่ยมันไม่ใช้เทคโนโลยีอะไรเลยครับ มันทำแต่เกษตรกรรม มันอยู่กันได้ไงวะ มาเข้าเรื่องกันต่อครับ ไอ้ผู้ชายเนี่ยมันก็บอกว่าถ้าไม่ใช้โทรศัพท์อะให้ไปเอาแผนที่ที่บ้านมัน จะไปไหมล่ะ ให้ยืม นางเอกของเราแทนที่จะกลัวครับกลับดีใจครับ ผู้ชายจะให้ยืมแผนที่ ตามผู้ชายไปบ้านเฉยเลย เฮ้ย ง่ายเกิน ซีนต่อมาครับ อยู่ที่บ้านผู้ชาย ไอ้ผู้ชายเนี่ยก็ถามน้องก่อนครับว่าเป็นยังไงมาไง เธอก็บอกครับว่าเธออะออกมาเดินเล่น เดินเล่นไปยังไงไม่รู้ หลงมาเป็นไมล์เลยจากหมู่บ้าน บ้าปะวะ โดยคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปแรกของ channel นะครับ ถ้าอยากดูต่อเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ไอ้ผู้ชายก็ตกใจครับ มึงหลงมาไงเป็นไม้วะ ก็ให้ไปยืมหนังสือหาแผนที่ครับ แต่หาแผนที่หนังสือมันจะไปเจอได้ไงวะ นางเอกของเราหาแผนที่เท่าไหร่ก็ไม่เจอทางกลับบ้านครับ ก็เลยถามผู้ชายว่าไม่มีแผนที่เป็นเล่มๆจริงๆหรอ ไอ้ผู้ชายมันไม่มีแผนที่ครับ ก็เลยอาสาขอไปส่งให้ที่หมู่บ้าน นางเอกของเราเนี่ยก็มีการลังเลครับ ว่าจะให้ไปส่งดีไหม เพราะว่ามันผิดกฎหมู่บ้าน ก็เลยตกลงกันว่าจะให้ไปส่งแค่หน้าหมู่บ้านพอ ไม่ต้องไปถึงบ้าน พอตกลงกันได้ครับ ผู้ชายก็อยากจะขอดูเสื้อผ้าของเธอหน่อย เพราะว่ามันสวยดีครับ เสื้อผ้าผู้หญิงชาวไร่ แต่ดูไปดูมาไงไม่รู้ มันก็ไปลูบตรงนั้นเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นหนุ่ม ไอ้ผู้ชายได้ยินก็ถามไปเลยครับว่ายังซิงอยู่ใช่เปล่า นางเอกก็ตอบกลับมาครับว่าไม่ซิง อ้าว แล้วทีนี้เป็นยังไงอะ นางเอกก็บอกว่ามันอะชอบเล่นจ้ำจี้กับเด็กผู้ชายแถวบ้าน พอไอ้ผู้ชายได้ยินเนี่ยก็ขอเคลมเลยครับ และน้องเขาก็ดันยอมครับ และหลังจากนั้นก็ ก็ ก็ ก็ไปติดตามกันเอาเองครับ เดี๋ยวมีลิงก์ให้